สบายดีพี่น้อง มาเดินห้างตามเคยพี่น้องเอ้ย อยู่ลาวไอเต็ก ลาวไอเต็กขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นไปชั้นใด ชั้นสูงสุด มื้อวานนี้ไปบ่ฮอดไส กลับลงพี่น้องเอ้ย เลยสิขึ้นชั้นสูงสุดพู้นล่ะ เป็นชั้น 2 พี่น้อง ชั้น 2 เลาะชั้น 2 บ่ได้มาซื้อหยังดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเลาะซื่อๆ มาเลาะ ไปหลายๆ ชั้น มีแต่ชุดงามๆ พี่น้อง ขึ้นห้างมันก็สิราคาสูงแหน่จักหน่อย อื้อหือ สิเป็นรถเด็กน้อย โซนรถแข่ง รถซิ่ง ขึ้นมาทางเทิงมันสิกว้างแฮงเลยพี่น้อง ไปเรื่อยๆ เฮาก็ได้ ไปเรื่อยๆ สิไปชั้นใด เวียงจันทน์เซ็นเตอร์วานนี้ก็เครื่องขายสิหลายกว่าพี่น้อง เดินห้างตามเคยเฮา ขึ้นมาชั้น 3 ชั้น 4 แล้ว ฮอดชั้นสายหนังพี่น้อง ละคร มีชั้น 4 ชั้น 5 พู้นล่ะพี่น้อง ชั้น 6 ชั้น 6 พี่น้องเอ้ย ชั้น 6 นี่เพิ่นบ่ทันลงเครื่องขายซ้ำ แค่เป็นชั้นซื่อๆ แนมลงไปก็มีอยู่พี่น้อง ไอเต็กบ่ค่อยมีแหม บ่ค่อยมีเครื่องขายหลาย สิเป็นโซนแบบว่างๆ หลายกว่า อยู่เวียงจันทน์นะพี่น้องเอ้ย ไปอีกพี่น้อง ไปให้มันสุดนะ ได้มาแล้วก็ไปให้มันสุดพี่น้องเอ้ย สาวจ้อยก็เลาชินเคยแหละ กับการขึ้นบันไดเลื่อน อ้าว มันก็บ่ฮอดจักเทื่อแล้ว เฮ็ดหยังอะนะ มันบ่ฮอดจักเทื่อแล้ว เฮ็ดหยังอะ
ลงมา ลงมา
บ่ฮอดจักเทื่อ
มาเอาข่อยแน่ มาเอาข่อยขึ้นแน่
ไป ขึ้นมาก็ได้ ขึ้นไปอีกพี่น้อง จะฮอดชั้นใดล่ะ ชั้น 5 ชั้น 6 ล่ะ ฮอดแล้ว ชั้นที่ 6 ก็สิเป็นร้านขายเครื่องเล่นเด็กน้อยเนาะ ส่วนหลายเพิ่นบ่ลงของแหม แต่ว่าเครื่องขายเพิ่นบ่ทันลงหลาย อยากไปเบิ่งอยู่ข้างๆ อยากไปเบิ่งข้างๆ ห้อง ข้างๆ ข้างนอกพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิสูงส่ำใด ที่โฮงรูปเงาอาจสิอยู่เทิง อยู่ชั้น 8 พู้น ตอนนี้ฮอดชั้น 7 ละ ก็ถือว่าเนียมลงมา แล้วทางนั้นก็ทางหลายเนาะ มันมีจักชั้นเนาะ 6 7 ชั้น 8 ชั้นบ่ ขึ้นให้มันสุดเพิ่นว่า <laughs> ไปตั๋วให้เลาขึ้นเด้อ
ฟังอยู่ฮะ
มันขึ้นได้ มันขึ้นได้แล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นก็ฮักอะ ได้เลื่อน คือว่าชั้นสุดท้าย ชั้น 8 ชั้นฮูปเงาพี่น้อง มีเจอโรงหนัง
นี่หนังที่มันฉายอ่ะ
นี่บ่
เออ หนังที่มันเข้า
มันก็บ่ค่อยนิยมกันแหละคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีอันมือถือ มี YouTube มีหยังแล้วก็มันก็บ่ค่อยนิยมกัน อัน บ่ค่อยนิยมกัน ฮูปเงา
ในหนังไทยก็มีอันที่ดังๆ
เออ ส่วนหลายสิหนังของต่างประเทศนี่สิบ่ทันฉาย
โปรแกรมมันคือ
นี่ตัวนี้ออกใหม่นะ เรื่องนี้เขารอคอยมานานนะ
ที่เหลือก็เป็นหนังการ์ตูนอนิเมชั่น
อวตาร หนังอวตารนี่คือมักเบิ่งนะ Nature Secret หนังอวตารนี่แหละ ปี 2018
สุดแล้วบ่นี่ ชั้นเทิง มันคือว่างหลายแท้ ไอเต็กว่างหลาย บ่มีหยังเลย
มีแต่โรงหนังนั่นแหละ
นี่คือไอเต็กมอลล์ บ่มีหยังพี่น้อง มาเดินเบิ่งซื่อๆ อุปกรณ์ในการ
มีอยู่ มีอยู่ เอา หาหกสั้นเนาะ พอดีเวียนหัวตายเวียนหัว
เอา
ข้างล่าง
นี่อาย
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
เข้าลิฟต์
เข้ามาเบิด
เข้าลิฟต์ เข้าลิฟต์พี่น้อง
ขึ้นนี่ ตอนนี้อยู่ในลิฟต์
นี่ถ่าย
นี่บรรยากาศ อ้าว
โอ้ย ตกใจเลย โอ้ย
ตกใจ
แนวแล้วมัน
ตกใจเด้
ลงไวๆ
มาแรกๆ ก็ตกใจนั่นแหละ ธรรมดา คันลงมาฮอด
คือไวแต่ว่า
ฮอดแล้ว อ้าว คือไวแท้บัดนี้
สี่ ปิดรถ จะบ่เข้ารถ มืดลงแล้ว
ดูดูดู เธอจะตกใจเวลา ดูแล้วเนาะ
ไป
เป็นตาตกใจสมอง
เดี๋ยวประตูเปิดก่อน
ฮอดแล้วติ
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว
โอ้ ไปอยู่เนาะ โอ้ จนสิเมาลิฟต์ ไปบ่กวางว่าไกล
โซนไหนกันแน่ตอนนี้นะ คือตอนนี้คือแบบวิงเวียนมาก เวียนตอนขึ้นบันได บ่ฮู้จักลงจักต่าวเนาะ
มาเลาะพี่น้องเอ้ย เลาะ ย่างจากนี้ซื่อๆ ดอก ดิโน่หก อุปกรณ์เสริม บ่ค่อยมี อุปกรณ์เสริมของซัมซุงสิเป็นพวกไมค์กันสั่นบ่ พวกกล้องโกโปร พวกอันนั้นพี่น้อง ในการถ่ายคลิปนะ หายากขนาด บ่มีดอกอันนั้นนะ บ่มีเลย ไปเป็นกลุ่มพี่น้องเอ้ย แซวๆ อยู่ กระเป๋า ครับ ใส่แอว มีเบิดนั่นเลยเนาะ โอ้ คนแห่เบิ่งทองบ่เนี่ย ร้านคำภูวงศ์ โอ้ ราคานี่สุดๆ เลยพี่น้อง
ของงามๆ ตัวละ